โอเคครับ สวัสดีครับ ก็เฟรมนะครับ ก็คลิปนี้นะผมจะมา ทำแบบว่า จะมาบอกทริค 4 ข้อนะครับ 4 ข้อเบสิกเนาะ ว่า ผมทำยังไงถึงเปลี่ยนแปลงตัวเองจาก รูปนี้นะครับ มาเป็นรูปนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดู รูปร่างของผมแต่ก่อนก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับ ก็คือเป็นรูปฝั่งนี้เนาะ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสักม.5 ครับ นี่น่าจะเป็นม.5 นะ น้ำหนักตอนนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 52 ถึง 53 นะครับ ไม่เกินเนี้ย 52 53 จะสังเกตว่าแบบ ผอมมากๆนะครับ แขนก็อาจจะดูแบบลีบๆหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถัดมาครับ นี่น่าจะ จบม.6 เนาะ อันนี้น่าจบม.6 อายุน่าจะประมาณ 18 นะครับ อายุ 18 นะตอนเนี้ย น้ำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณเดิมอะ 53 นะครับ ก็คือจะ ผอมมากๆ ก็คือใส่เสื้อก็แบบ ขนาดใส่เสื้อเบอร์ M ยังดูแบบตัวใหญ่เนาะ อะไรเงี้ย <chuckles> ก็ อันนี้ก็เป็นวันปัจฉิมเนาะ นี่เป็นวันปัจฉิมนะครับ จบม.6 จบม.6 น้ำหนักประมาณ 53 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเข้ามหาลัย ช่วงนี้ก็คือช่วงที่ผมเข้ามหาลัยนะครับ หุ่นตอนนี้น่าจะหนักกว่าเดิมประมาณ 1-2 โล น่าจะอยู่ที่ประมาณ 54 ประมาณนี้นะครับ น้ำหนัก 54 ได้ ก็เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้คือรูปมหาลัยนะ นี่ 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 ก็จะสังเกตว่า ก็ยังผอมอยู่ ก็ยังผอมอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูรูปสมัยทำงานนะครับ นี่คือหลังจบแล้วเนาะ ก็นี่ครับ อันนี้คือวัยทำงานนะ น้ำหนักก็น่าจะขึ้นมานิดนึง น่าจะอยู่ที่ประมาณ 55 ไม่เกิน 56 น่าอยู่ประมาณ 55 ประมาณนี้นะครับ ก็คือก็ยังผอมอยู่ดี <chuckles> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูรูปณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ นี่เป็นรูปปัจจุบันนะ นี่คือเพิ่งถ่ายนะ นี่ครับ นี่ รูปปัจจุบันผมน่าจะตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะครับ หนักประมาณ 65 นะครับ 65 ก็คือจะ น้ำหนักขึ้นมาจาก พวก รูปก่อนๆประมาณ 10 โลได้นะครับ ก็ประมาณ 10 โลเนาะ อันนี้ก็ 65 นะครับ ก็ ต้องบอกก่อนว่าผมออกกำลังกายมาน่าจะประมาณ 1 ปี 1 ปีได้นะครับ จริงๆก็ไม่ถึง 1 ปีหรอก มันจะมีช่วงที่หยุดพักไปช่วงโควิดนะ ที่มันยิมปิด ช่วงล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ ก็คือจะหายไปประมาณ 3-4 เดือน ช่วงนั้นคือไม่ได้ออกเลย กล้ามเนื้อมันก็จะหายๆ อันนี้ก็เพิ่งจะกลับมาฟิตนะครับ ได้ประมาณสัก 3 เดือนละ 3 เดือนหลังจากที่ เขา หลังจากที่โควิดมันซาซาเนาะก็ประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับช่วงนี้ น้ำหนักก็ ประมาณ 65 ตอนนี้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคกับรูปร่างตอนนี้ประมาณหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องเนาะว่า 4 trick basic ที่ผม แบบใช้เนาะว่าจากรูปนี้กลายมาเป็นแบบนี้นะครับ ในระยะเวลาประมาณ 1 ปีที่ผมออกกำลังกายอะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกก็คือ train train ก็คือการซ้อมการออกกำลังกายนะครับ 2 คือ eat ก็คือการกินพวกโภชนาการต่างๆ 3 คือ sleep นะครับ ก็คือการพักผ่อนเนาะ 4 repeat ก็คือการทำข้อ 1 2 3อะซ้ำๆอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเค ก็จะมี 4 ข้อเนาะ train train eat sleep แล้วก็ repeat นะครับ 4 อัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเจาะจงทีละอันนะครับ train ข้อ 1 ใช่ไหมครับ ผมก็จะให้ความสำคัญหลักๆ อยู่ 2 ข้อนะครับ ก็คือ progressive overload นะครับ กับ 2 คือ form การเล่น แล้วก็ mind muscle connection นะครับ หรือการโฟกัสกล้ามเนื้อที่เราเล่นเนาะ progressive overload อะหลักๆก็จะมีประมาณ 4 อย่างนะครับ ก็คือ เพิ่มน้ำหนักที่เล่นนะครับ 2 ก็คือเพิ่มจำนวนครั้งที่เล่น 3 หรือ เพิ่มจำนวนเซตที่เล่นนะครับ 4 คือการพักระหว่างเซตให้น้อยลงนะครับ ก็เป็น 4 อย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างทีละอันเลยนะ ก็อย่างอันแรกนะครับ ก็คือเพิ่มน้ำหนักเนาะ เพิ่มน้ำหนักที่เล่นนะครับ ก็สมมุติ week 1เนาะ week 1คุณยกที่ bench press ใช่ไหม50 กิโล 5 ครั้ง 4 เซตนะครับ week ที่2อ่ะ คุณก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักจาก 50 กิโลเป็น 52 กิโลนะครับ ก็ยกเท่าเดิมเลย 5 ครั้ง 4 เซต น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมานะเขาเรียกว่า progressive overload นะครับ เรามาดูเคสที่ 2 ก็คือเพิ่มจำนวนครั้งที่เล่นใช่ไหม อย่างคุณเล่นที่ 50 กิโลใน week 1ใช่ไหม50 กิโล 5 ครั้ง 4 เซต week ที่ 2 คุณก็เล่นที่ 50 กิโลเท่าเดิมครับ ก็เพิ่มจำนวนครั้งจาก 5 ครั้งเป็น 6 ครั้ง แล้วก็ยก 4 เซตเหมือนเดิม นั่นแหละครับ จำนวนครั้งที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น progressive overload เนาะ ก็ เคสที่ 3 ก็คือเพิ่มจำนวนเซตนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย week แรกคุณยกที่ 50 กิโลเนาะ 5 ครั้ง 4 เซต week ที่ 2 ถ้าคุณเพิ่มจำนวนเซตก็ยกที่ 50 กิโลเหมือนเดิมนะครับ 5 ครั้ง แต่จาก 4 เซตเป็น 5 เซตแค่นั้นครับ ก็ ประมาณนี้ ส่วนเคสสุดท้ายก็คือลด เวลา หรือลด ระยะเวลาในการพักระหว่างเซตให้น้อยลงนะครับ อย่าง week แรกตัวอย่างเดิมก็คือ ยก 50 กิโลใช่ไหม 5 ครั้ง 4 เซตนะครับ แต่คุณอาจจะพักประมาณ 4 นาที week ที่2อ่ะเราก็แค่ลด ระยะเวลาลงมาจากคุณพัก 4 นาที อาจจะเหลือ 3 นาที 50 3 นาที 40 หรือ 3 นาที 30 วินาทีประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็คือ progressive overload เนาะ ก็พอ get อยู่ใช่ไหม จริงๆอ่ะ ก็คือในแต่ละ week อะคุณอาจจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาใช้ก็ได้นะครับจริงๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดเข้าใจไหมไม่ใช่ว่า week ที่2อะคุณใช้หมดเลยคุณเพิ่มน้ำหนักด้วยเพิ่มจำนวนเซตด้วยเพิ่มจำนวนครั้งด้วยลดระยะเวลาด้วยเอาแค่อย่างเดียวก็ได้นะครับคือสลับกันไปก็ได้ week ที่2คุณอาจจะ เพิ่มจำนวนครั้งใช่ไหม week ที่3คุณอาจจะเพิ่มจำนวนเซต week ที่4คุณอาจจะลดระยะเวลาในการพักอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนอันที่2ก็คือ ฟอร์มการเล่นนะครับฟอร์มการเล่นกับ Mind Muscle Connection นะครับหรือการโฟกัสกล้ามเนื้อเนาะ ฟอร์มการเล่นอ่ะจริงๆสำคัญนะครับฟอร์มการเล่นสำคัญกว่าน้ำหนักที่เรายกด้วยนะครับก็คือเราควรจะ ก่อนที่เราจะโหลดน้ำหนักหนักๆเราควรจะ เล่นฟอร์มให้ถูกก่อนนะครับ ก็ สมมติเราเล่น bicep curl ใช่ไหม bicep curl แค่ยกแค่นี้ใช่ไหมครับเนี่ยยกแค่นี้ เนาะล็อกข้อศอกแล้วก็ยกมาแค่นี้ใช่ไหม ก็ ถ้าสมมุติเราใส่น้ำหนักที่เยอะเกินไปอะแล้วฟอร์มเราไม่ถูกอะจากที่เรายกแค่นี้ใช่ไหมเราได้กล้ามเนื้อ biceps ถูกไหม เราอาจจะแบบไม่ไหวกลายเป็นยกประมาณนี้ปึ๊บอะกล้ามเนื้อที่ใช้ไม่ใช่ biceps แล้วนะครับเป็นหัวไหล่แทนเราก็จะได้กล้ามเนื้อหัวไหล่แทนถ้าเรายกแบบนี้ ถูกไหม และอย่างหนึ่งคือเสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยนะถ้าเราฟอร์มไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือ ฟอร์มอะต้องถูกก่อนนะครับแล้วค่อยโหลดน้ำหนักเข้าไปเนาะ ก็คือจริงๆก็เป็นทุกท่านะครับเราควรจะโฟกัสกล้ามเนื้อให้ถูกก่อนฟอร์มให้ถูกก่อนนะครับแล้วค่อยโหลดน้ำหนักเข้าไป หัวข้อแรกก็โอเคเนาะพอจะ get อยู่ใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหัวข้อที่2เนาะก็คือ eat หรือการกินนะครับหรือโภชนาการอะไรแบบนี้นะครับก็ จริงๆผมอยากจะบอกว่าคนออกกำลังกายอ่ะจริงๆอ่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องกินคลีน 100% นะครับ นอกจากคุณจะแบบจะเป็นนักกีฬาหรือเตรียมตัวแข่งใกล้จะแข่งอะไรเงี้ยอันนั้นก็อีกเคสหนึ่งเนาะแต่ถ้าเป็นคนออกกำลังกายปกติธรรมดา ไม่จำเป็นที่ต้องกินคลีน 100% นะครับแต่ ให้กินคลีน ต่อวันน่ะอย่างผมตอนนี้ผมก็กินคลีนประมาณ 70-80% ต่อวันนะครับอีก 20-30% เนี่ย เราก็ กินของที่เราอยากกินก็ได้นะครับก็คืออาจจะเลี่ยงพวกของทอดของมันพวกน้ำตาลต่างๆอะไรพวกนี้เนาะแต่ จริงๆมันกินได้ไหมมันก็กินได้นะครับแต่ว่าเรากินให้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วกันเนาะพอเหมาะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อย่างผม ก็จะกินคลีนประมาณ 70-80% นะครับอีก 20-30% น่ะบางวันใช่ไหมผมอยากกิน เลผมอยากกินขนมก็กินได้นะครับจริงๆอยากกินโดนัทอะไรอย่างเงี้ย คือเรากินให้พอ หายอยากนะครับไม่ได้แบบกินเอาอิ่มไม่ใช่ว่าแบบ คุณจะกินโดนัททุกวันวันละ3อันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับก็คือมัน มันก็ในปริมาณที่ไม่พอเหมาะแล้วอันนี้ แค่อยากจะมาแชร์ว่าจริงๆอะ เราไม่ต้องกินคลีน100%ไม่ต้องกินแบบอกไก่ต้มไข่ต้มสลัดจืดๆทุกวันทุกมื้อมันไม่ใช่นะครับก็ต่อไปข้อ3เนาะคือ sleep นะครับก็คือการพักผ่อนเนาะ การพักผ่อนอะ เราควรจะนอนอย่างต่ำเลยนะ6ชั่วโมงนะครับถ้าอยากให้ดีก็คือ7ชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็ถึงคุณภาพในการนอนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสมมุติ เรานอน7ชั่วโมงก็จริงนะครับแต่ เราสมมุติ เรานอน7ชั่วโมงก็จริงใช่ไหมแต่ว่าเราตื่นทุกๆ2ชั่วโมงเงี้ย เดี๋ยวตื่น2ชั่วโมงนี้ตื่นอีกแล้ว2ชั่วโมงนี้ตื่นอีกแล้ว2ชั่วโมงนี้ตื่นอีกแล้วมันก็ถือว่าไม่มีคุณภาพในการนอนครับคุณภาพในการนอนคือเราแบบหลับสนิทเนาะแบบ หลับเที่ยงคืนตื่นอีกทีหนึ่ง7โมง8โมง9โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ไม่มีการตื่น ระหว่าง นอนอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือคุณภาพในการนอนนะครับจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนอะเนาะบางคนเข้าใจอยู่นะครับก็แบบมีความเครียดมีอะไรอย่างงี้เนาะก็พยายามบริหารตัวเองนะครับก็การพักผ่อนน่ะก็สำคัญเหมือนกันนะครับต่อไปข้อ4ครับข้อสุดท้ายก็คือ repeat นะครับ repeat ก็คือการทำข้อ1 2 3นั่นแหละซ้ำๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ จริงๆอะคีย์หลักๆสมมุติคุณ ตั้ง set goal ไว้นะครับว่าเนี่ยเราอยากจะหุ่นแบบนักกีฬาคนนี้อยากจะหุ่นแบบนางแบบคนนี้นายแบบคนนี้ใช่ไหม แต่ คีย์หลักๆเลยอะที่คุณจะทำมันได้ต่อเนื่องและทำมันได้นานนะครับคุณควรจะมีความสุขแล้วก็ happy กับทุกช่วงเวลานะครับทุกช่วงเวลา ในระยะทางที่จะไปถึงเป้าหมายของคุณนะครับ อย่างเช่นแบบคุณควรจะมีความสุขทุกๆวันน่ะที่คุณทำมันไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับการ เลือกกินอาหาร อะไรแบบเนี้ยคุณควรจะมีความสุข ทุกวันทุกช่วงเวลานะครับแล้วคุณจะทำมันได้นาน แล้วก็อยากจะ บอกนะครับว่า จริงๆอะการที่เราจะมีหุ่นที่ดีมีรูปร่างที่ดีหรือแบบไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าลดไขมันน่ะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับ มันต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าแบบ1เดือน2เดือนแล้วมันจะเห็นผลเลยคุณควรจะ ทำมันอย่างต่อเนื่องนะครับไปเรื่อยๆนะครับแค่นั้นเอง แล้วก็4อย่างที่ผมบอกไปอะ คือผมให้ความสำคัญเท่ากันหมดนะครับไม่มีอะไรสำคัญกว่ากันคือคุณไม่สามารถขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปได้ พอเก็ตใช่ไหมคุณควรจะทำมันน่ะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็คือคุณควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนาะ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทำมันซ้ำๆต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่เดือนกี่ปีเนาะ มันควรจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วเมื่อคุณมีความสุขกับมันอะคุณก็ทำมันได้นานและคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณอย่างผมเนี้ยก็ ถือว่า happy นะครับช่วงนี้ก็คือมีความสุขมากกับในทุกๆวันที่ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ นี่ก็จะเป็น4ทริคง่ายๆที่ผมใช้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์ประมาณนี้นะครับก็จากเอาใหม่ก็คือจากหุ่นนี้เนาะนี่ก็คือหุ่นตอนนี้น่าจะประมาณอายุประมาณ26 25 26นะครับก็คือ เป็นหุ่นที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายเนาะก็คือแบบเป็นทำงานปกตินี่แหละแล้วก็มาเป็นรูปร่างแบบนี้ก็คือหลังจากที่ออกกำลังกายนะครับ ก็จะสังเกตว่าน้ำหนักก็จะขึ้นมาประมาณ10โลแต่น้ำหนักที่ขึ้นมามัน ไม่ใช่ไขมันนะครับมันก็จะเป็นกล้ามเนื้อเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จะมาแชร์ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย